คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆ สนับสนุนโดย เอ้ยไม่ใช่ค่ะ หลายคนคงคุ้นหูกับประโยคสุดฮิต รวมถึงซาวประกอบหลอนๆ ของรายการสยองขวัญชื่อดังของประเทศไทย จนบางคนยกให้เป็นเพื่อนที่อยู่เคียงข้างในค่ำคืนที่เหงา หรือว่าการทำงานที่สุดแสนจะเครียดเลยทีเดียวค่ะ แต่ผู้คนจำนวนมากก็เลือกที่จะฟังเรื่องผีหรือเรื่องหลอนๆเหล่านี้นะคะ เวลาที่เขาเครียดหรือว่าเวลาที่ช่วยให้เขานอนหลับนะคะ คำถามคือสิ่งเหล่านี้มันเป็นอุปทานหมู่หรือเปล่าจริงๆแล้วคือไม่เลยค่ะ เพราะว่าการฟังเรื่องพวกนี้หรือว่าการฟังพอดแคสต์เรื่องสยองขวัญนะคะ จะมีส่วนช่วยให้เราผ่อนคลายคลายเครียด รวมถึงช่วยให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะ ดอกเตอร์ลินซี่ บราวนิงนะคะ นักจิตวิทยาคลินิก และผู้เขียนหนังสือ Navigating Sleeplessness นะคะ เขาบอกว่าการที่เราฟังพอดแคสต์เนี่ยจะทำให้เราโฟกัสเรื่องที่เราฟังและลืมความเครียด หรือว่าสิ่งที่เราคิดอยู่ในหัวทำให้เราผ่อนคลายได้ชั่วขณะค่ะ แล้วสงสัยต่อไหมคะว่าทำไมต้องเป็นเรื่องแนวผีๆหรือเรื่องสยองขวัญ นั่นก็เพราะว่าเรื่องราวพวกนี้ช่วยลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียดในตัวเราได้ค่ะโดยงานวิจัยนี้นะคะ ตีพิมพ์ในวารสาร Personality and Individual Difference ค่ะ เขาพบว่าความกลัวที่เกิดขึ้นเวลาที่เราฟังเรื่องเหล่านี้นะคะ จะกระตุ้นให้ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาค่ะ อย่างเช่นหัวใจเต้นเร็วขึ้น เหงื่อออก รูม่านตาขยายค่ะ จากนั้นร่างกายจะเข้าสู่โหมดของการจัดการอารมณ์ทางด้านลบนะคะ แล้วก็จะเริ่มจัดการกับความกลัวเหล่านี้ค่ะ เมื่อเรื่องราวจบลงนะคะ ร่างกายจะเข้าสู่ภาวะสงบสติอารมณ์ค่ะ หัวใจจะเต้นช้าลงและจะหยุดการหลั่งคอร์ติซอลค่ะ ทำให้เราเนี่ยสมองรู้สึกถึงการผ่อนคลายที่แท้จริงค่ะ นอกจากนี้นะคะ การเล่าพอดแคสต์พวกนี้นะคะ จะใช้น้ำเสียงที่ผ่อนคลายเป็นกันเองเหมือนเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังนะคะ ก็เลยจะทำให้เรายิ่งรู้สึกผ่อนคลายเข้าไปใหญ่เมื่อเราเกิดอาการเคลิ้มและทำให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ